สิจบจาก จบจากก่อน ขอโทษที่เผลอฮ้องไห้ สิจบจากก่อนคอยอะไรสองเลียแต่ขอโทษที่เผลอ ฮ้องไห้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์เต๋านะคะที่คุบซอย พี่เกอร์ซอยลายอีกเด้อวันนี้
อันนี้ขนาดมาใกล้บ้านเลยนะคะ
สุดยอดเลยครับ อันยาเลยบอกผู้สาวมื้อเนี่ย
ไปพาไปผู้บ้านเนี่ย
อ้าวเดือดแล้วของก็เกี่ยวเด้อ
<laughs>
ไป
ที่มอนผู้บอก
ไปเป็นคนไทย
ได้เวลาเก็บเห็ดแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยอ่อนซ้อน
ที่พอแล้วมันก็แสดงผมมาเกี่ยว
ลูกโป่งก็น่ารักแท้
ไปบอกเดี๋ยวพอเย่เข้าหัวเย่เข้าหัว
<laughs> เอาเวลาลงเลี้ยวไปตั้งซ่อนตัวไว้สตีขจีไทยไปเป็นคนเดียว ไปในเงาะ ป๊าดอ่อนซ้อน มาเบิดภูสิงห์แท้ๆพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่งเช็คเสียงเช็ค sound นะครับ เป็นครั้งแรกที่เราได้มาที่นี่นะครับ พี่น้องครับ นี่ช่วงไฮไลท์ของแต่ละมือครับ ช่วงอุ๋งอิง check sound นะครับ ช่วงอุ๋งอิงเดินทางมาถึงช่วงอุ๋งอิง เดินทางกลับนะครับ พี่น้อง FC ไก่ที่มาถ่ายรูป ครับเอารางวัลมาให้ สุดยอดเลยครับ
มานอนนั่งรถให้ถ่ายรูปน้ำนะ
ได้ครับ
เป็น FC นะคะ ดูทุกคลิปเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อยู่ภูสิงห์นี่บ่ครับ
ได้
โอ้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  โอ้ยคิดฮอดพ่อโจเลยเนาะ
แม่นครับผม
คนหลายๆย่างจกถุงส่งอ้อมงานเลยเนี่ย
มาดเรากันได้ใช่ เอาแล้วเริ่มแล้ว
บ่ต่ำกว่า3 เพลง5 เพลง
ไปยังก่อนพอรุ่น
คิดฮอดพ่อโจเนาะคนหลาย
เนาะ
แม่น
นี่ไหม พี่น้องมาหลายครับวะ งานพอท่านเริ่มเลยเลยวะ
แม่น หักกระเช็คเซา
ไปยังกว่า คนหลายสิไปยังกว่า
โอ้เราย่างจกถุงอ้อมสังกะสีแล้ว
หลายๆนี่โจอย่างว่ามีทางเดียวพอ
ไม่ยัง
เพราะมันยางจบถุงธรรมดา
ไม่ยัง
มาดพร้อม
<laughs> สุดยอดเลยครับโอ้พี่น้องภูสิงห์มาแต่เว้นเลย
มาแล้วกันเพื่อนจ้างครับ
<laughs> บัตรราคา120 บาทนะท่านพี่น้องครับนี่ป๊าด อ่อนซ้อนพี่น้อง มารอเบิ้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมารอเบิ้งอุ๋งอิง
ธรรมดาครับคนจีน คนมีกระเตียวอยู่นี่
<laughs>
มีกระเตียวหรือเปล่าเนาะ พี่น้องมาหลาย
ผมก็ว่าน่าจะมีที่เดียวในโลกนะครับ กล้าว่าได้เต็มปากเลย นะครับ หลังจาก check sound เสร็จพี่น้องก็ มาหุ่มมาฮอครับ มาถ่ายรูปน้ำเอาเงินมาให้ นะครับ เปิดเบิ่งทาไปยิ้มใส่กล้องรู้ป่ะน่ะเบ้ย <laughs>
ไปเปิดคลิปมา แบบตกใจนะ
นี่ก็มีบูธกิจกรรมดีๆจาก M150 นะครับมาวันนี้กะทิอร่อยดีมาไหมวันนี้พี่โยไม่มาเนาะ
อร่อยดีน่าจะไปเจอเรา
อ๋อ นี่ครับ มื้อไงไปถ่ายทำภาพยนตร์นี่นะครับ คายอ้อนะครับ ถึงคิวของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับ ได้ครับ
จ้ามาถ่ายรูปมาถ่ายรูปอันนี้อาย อุ้ยหนูมันถ่ายไม่ได้อ่ะ เอาวิดีโอก็ได้ ขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ครับผม
ไปไทยก่อนคนอื่นเปรียบ
เอากล้องลงต่ำๆครับ เออ นั่นแหละ ขอบคุณครับ สุดยอดเลยครับ ได้ครับผม ขอบคุณครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องเท่านี้ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ เอาอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ